โน้ตบุ๊กผมเป็นเหตุเกิดประมาณตี 3
อ๋อเกิดมาตี 3
มันมาดูลาดเราก่อนละ มันมาดูฝั่ง
ลูกศิษย์อยู่อ่ะ
อ๋อครับ
คนร้ายที่ก่อเหตุลักทรัพย์ที่วัดยางกวงนะครับ ก็เจ้าที่ก็ได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบกล้องวงจรปิด จนทราบว่าคนร้ายเนี่ยคือชื่อนายปรัชญาสามภูศรีนะครับ แล้วก็ เจ้าที่ตำรวจได้ไปออกหมายจับตามภาพถ่ายไว้นะครับ และได้ทำการสืบสวนเรื่อยมาจน ทราบว่านายปรัชญาเนี่ยหลบหนีไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เลยมีการสืบสวนจน ไปอยู่กับแฟนใหม่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็เลยมีการสืบสวนจนสามารถติดตามจับกุมนายปรัชญาได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ ในชั้นจับกุมนายปรัชญาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อหาว่าเป็น ผู้ลงมือกระทำความผิดที่ลักทรัพย์ที่วัดยางกวง แล้วก็ มีลักทรัพย์อีกหลายหลายคดีในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองเชียงใหม่ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ ถึงผู้เสียหายนะครับ กรณีถ้าที่ท่านโดน คนร้ายรายดังกล่าวเนี่ยลักทรัพย์ไปนะครับ ก็ สามารถมาแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่นะครับเผื่อบางท่านที่ยังไม่ได้แจ้งความนะครับ ก็คือเห็นลักษณะคนร้ายที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ คือ จะไว้ผมทรง skinhead นะครับ ตอนเข้าไปก่อเหตุ แล้วก็ลักษณะ ผอมสูงนะครับ